ชุดตัวเลขสำคัญที่น้องต้องรู้ในบทพีทาโกรัส เริ่มต้นจากพีทาโกรัสเนี่ยพูดถึงสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ ก็เหมือนกับตัวอย่างของโจทย์ข้อนี้ที่พี่เอ๋เอามาให้น้องดูนะครับ ในตัวอย่างนะครับเขาจะมีด้าน 5 กับด้าน 12 นะซึ่งเป็นด้านประกอบมุมฉากมาให้เรานะครับ แล้วเขาถามว่าด้านตรงข้ามมุมฉากเนี่ย ยาวเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราใช้ทฤษฎีของพีทาโกรัสเลยนะครับ เราก็บอกว่ามันจะมีค่าเท่ากับ root ของนะครับ ด้านประกอบแรกคือ 5 ใช่ไหมก็เอามายกกำลัง2ครับ แล้วไปบวกกับด้านประกอบมุมฉากที่ 2 ก็คือ 12 ยกกำลัง2นั่นเอง แล้วน้องคิดดูดีกว่าจะไปคิด 5กำลัง2 12กำลัง2ถอด root ออกมาอีกเห็นไหมครับ มันก็จะช้ามากนะชุดตัวเลขชุดนี้สำคัญมากๆ จะช่วยน้องได้นะครับ เวลาเขาท่องก็ท่องกันง่ายๆอย่างเงี้ยครับน้อง 3 4 5 5 12 13 6 8 10 7 24 25 8 15 17 9 4 10 4 1 11 60 61 12 35 37 20 21 29 1 รูท3 2 1 1 รูท2นั่นเองนะครับ ซึ่งจะเห็นว่ามันจะจำกันเป็นจังหวะแบบนี้นะครับนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าน้องแบบเฮ้ยมันน่าสนใจน้อง save คลิปนี้ไว้เลยนะครับ แล้วน้องจะไม่พลาดบทนี้แน่นอน คราวนี้เวลาใช้งานเนี่ยเขาบอกว่าชุดตัวเลขที่ให้มานะครับ ไอ้เจ้าเลขสุดท้ายตัวนี้อย่างเช่น 3 4 5 ไอ้เลข 5 ตัวนี้นะครับเขาบอกว่ามันเป็นด้านฉาก พูดง่ายๆครับ แถวสุดท้ายเนี่ยก็คือด้านฉากนั่นเองนะครับ ไปท่องนะแล้วจะมีประโยชน์มากๆเลย อย่างเช่น ข้อตัวอย่างข้อนี้เป็นไงครับ 5 12 13ไง เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้เลย 5 12 13 ด้านตรงข้ามมุมฉาก 13 นั่นเอง คราวนี้เพื่อให้เราแบบรู้ว่ามันจะไปใช้งานยังไงนะครับ เราไปดูตัวอย่างที่ 2 กัน เขาบอกว่าจงหาด้าน DC นะครับ ด้าน DC ก็คือด้านนี้นะ พี่ติดเป็น x ไว้ มีค่าเท่าไหร่นั่นเอง ดูดีๆครับ มันจะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากอยู่ 2 รูปนะครับนะ อยู่ในนี้นะ เอารูปแรกก่อนนะครับ ด้านล่างเห็นป่ะ 3 4 เห็นไหมครับ 5 นี่ครับนะ ด้านตรงข้ามมุมฉากนะได้ 5 เลย จากนั้นรูปที่ 2 บางคนบอกขอเอียงคอดูหน่อยนะครับนะ รูปที่2เนี่ยสังเกตว่าเราก็เจอ 5 12 แล้ว x อ่ะเป็นด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับ ถ้าเราท่องมา 5 12 13 นั่นเองนะครับ เราก็จะได้แล้วว่า DC เนี่ยตอบ 13 เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นชุดตัวเลขเหล่านี้จะช่วยน้องได้ หลายคนบอกคณิตศาสตร์ต้องท่องจำเหรอพี่ อย่าลืมนะครับ โลกใบนี้มีสิ่งที่เรียกว่าการแข่งขันไง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าน้องจะไปสอบแข่งขันกับชาวบ้านเขา ไอ้พวกชุดตัวเลขแบบนี้มันคล้ายๆกับแม่สุคูณนะครับ ท่องไว้รับประกันได้เลยว่าช่วยน้องให้เร็วกว่าคนอื่นได้แน่นอน และข้อนี้ถ้าใครหาค่า x ได้แล้ว คอมเมนต์ลงมาบอกพี่หน่อยครับ